โลกเรามีเสรีให้ทุกทุกคน จะทำหรือคิดอะไร แต่ในสิ่งที่ทำที่คิดในใจ จะเป็นในทางที่ดี จะทำให้เธอนั้นดี จะคิดและทำในสิ่งดี สวัสดีค่ะ พบกับพี่คาเรนและรายการเป็นเด็กชอบทำหนูเป็นเด็กชอบทำเพราะชอบทำและสร้างสรรค์แต่สิ่งดี น้องๆเคยได้ยินคำพูดนี้ไหมคะ ว่าการกระทำนั้นดังและชัดเจนกว่าคำพูด และสิ่งประดิษฐ์ที่พี่เผาจะชวนน้องๆมาสร้างสรรค์ในวันนี้ มีชื่อว่าการ์ดแทนใจ จะพูดแทนใจได้จริงหรือเปล่า ไปพบกับพี่เผากันเลยค่ะ
จ้าเอน้องๆคะพบกับพี่เผาซึ่งพี่เผาจะมาสอนน้องๆทำงานประดิษฐ์แบบง่ายๆจนน้องๆสามารถทำเองได้ที่บ้านเลยล่ะค่ะและวันนี้พี่เผานำเสนอตอนการ์ดแทนใจแต่ก่อนที่เราจะประดิษฐ์กันไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ อุปกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้กระดาษสีสองหน้าขอที่มีสีสันแตกต่างกันนะคะ ไม้บรรทัดสำหรับฉีก กาวน้ำและสกอตเทปสองหน้าแบบบางสำหรับยึด สีเมจิกสำหรับเขียนข้อความแทนใจ อุปกรณ์สำหรับตกแต่ง วัสดุที่หาได้ใกล้ตัวอย่างกิ่งไม้กระดุมหลอดกาแฟตามใจน้องๆเลยค่ะ และสุดท้ายจินตนาการบวกกับความคิดสร้างสรรค์จากนั้นก็ลงมือประดิษฐ์กันเลย เย้ เริ่มต้นจากใช้กระดาษสีสองหน้า การที่เราใช้กระดาษสีสองหน้านะคะจะทำให้ผลงานศิลปะของน้องๆมีสีสันมากขึ้นค่ะ และนี่ก็คือลักษณะของกระดาษสีสองหน้านะคะ ซึ่งในวันนี้พี่เผาเลือกใช้กระดุมตาตุ๊กตาแล้วก็สีเมจิกค่ะแต่สำหรับน้องๆมีอุปกรณ์อะไรใกล้ตัวสามารถนำมาสร้างสรรค์ผลงานได้หมดเลยนะมาเริ่มทำกันเลยค่ะการที่เราจะนำกระดุมมายึดนะคะพี่เผาใช้สกอตเทปสองหน้าแบบบางติดด้านหลังแบบนี้จ้า ตาตุ๊กตา นี่ ตอนนี้ได้หน้าของการ์ดแล้วนะคะมาตกแต่งด้วยสีเมจิกอีกนิดนึงดีกว่า ตกแต่งด้านหน้าเสร็จแล้วเราก็ตกแต่งด้านในให้สวยงามเหมือนกันค่ะวิธีการทำนะคะให้น้องๆใช้ไม้บรรทัดฉีกกระดาษสีสองหน้าซึ่งความกว้างก็ตามใจน้องๆเลยค่ะ พี่เผาจะใช้กระดาษสีที่เราฉีกเมื่อกี้มาตกแต่งการ์ดแทนใจให้สวยงามด้วยการใช้กาวน้ำแปะลงไปค่ะน้องๆสามารถเลือกสีสันได้ตามใจชอบเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะน้องๆ ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายสำคัญที่สุด นั่นก็ต้องเขียนการ์ดแทนใจลงไปนะคะ วิธีการทำก็คือให้น้องๆตัดกระดาษสีขาวเป็นการ์ดเล็กๆ แล้วนำสีเมจิกเขียนข้อความลงไปค่ะ พี่เผาจะเขียนอะไรให้น้องๆดีนะ บอกรักน้องๆดีกว่า โอ้โห น่ารักจังเลยค่ะน้องๆ และนี่ก็คือการ์ดของพี่เผาค่ะ นี่คือด้านนอก และด้านในค่ะ มีข้อความน่ารักน่ารักเขียนถึงน้องๆด้วยนะ แล้วการ์ดของน้องๆล่ะคะ เป็นยังไงกันบ้าง
การ์ดแทนใจ แผ่นกระดาษธรรมดาธรรมดาที่สร้างสรรค์ผ่านสองมือเล็กๆของเด็กๆ เพื่อส่งต่อความรู้สึกดีๆไปถึงผู้รับ เป็นความสุขที่ได้รับทั้งผู้รับและผู้ให้ค่ะ แบ่งปันความรักกันวันละนิดชีวิตสดใสนะคะ ตัวอย่างดีๆแบบนี้พี่คารินขอยกนิ้วให้เลยค่ะ เยี่ยมมาก และถ้าน้องๆทำการ์ดเสร็จแล้ว และอยากจะอวดให้พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นแล้วก็ ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูป แล้วก็ส่งเข้ามาที่นี่เลยค่ะ รายการเป็นเด็กตู้ปน25 อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000 รวมทั้งอีเมลแล้วก็แฟนเพจของพวกเราด้วยค่ะ รับรองว่ามีของรางวัลสำหรับผลงานทุกชิ้นที่ส่งเข้ามาแน่นอนค่ะ ส่วนคราวหน้า พี่คาเรนกับพี่เผาจะพาน้องๆ ไปสร้างสรรค์ผลงานอะไรอีกนั้นก็ต้องติดตามดูนะคะ แล้วลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ผลงานชิ้นต่อไปพบกับหนีบจดหนีบจำ แล้วมาสนุกด้วยกันนะคะ
รายการเป็นเด็ก สวัสดีครับ บ๊ายบาย